เมื่อเช้าท่านนายกมาตอนแปดโมงครึ่งครับเป๊ะเลย มาถึงงาน เนื่องจากชุมชนชุมสายนะครับเป็นความเคารพไม่ได้ แต่พอเป็นการแสดงความเคารพบุคคลนะครับทำได้
เกิดขึ้นทันที ดังนั้นมันมีทฤษฎีในเมืองไหนที่ไม่พัฒนาจะเป็นเมืองที่ล้าหลังทันทีมีครูใช่ไหมครับมีคลังพอมีชุมชนเกิดขึ้นเนี่ย นะครับถ้ามีโอกาส
กวลามร้อยตำรวจตรีธนินทร์รุ่งโรจน์วงศธร คุณคิมนะครับคุณทบลยอดอิน พอสมควรอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ใช่ใช่ใช่ฝ่ายของเรานะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับมาก่อนเพื่อนเลยครับบอกว่ามาตามกำหนดการ ใช่ไหมครับท่านสม
พัทยานะครับวันนี้มากันหกท่านนะครับก็จากหลายเขตนะนะครับท่านหัวหน้าสำนักปลัด เมืองพัทยานะครับหัวหน้าหนุ่ยนะครับท่านนายกสมาคมชุมชนท่านประธานชุมชนในเขตโซนสามนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับ จริงๆผมมา
นะครับมันจะมีเดี๋ยวนี้มีนะครับแล้วก็มีไม่ต้องใช้ไฟหลวงด้วยนะครับโซลาร์เซลล์เยอะเรื่องหมอก็คือว่าอสมในพื้นที่นะครับ ต้องขอบคุณสมัยท่านนายกสนธยาเนี่ยใช้อสมเยอะ ในการสำรวจหนึ่งจ้างพยาบาลสี่คนมีห้องปลอดเชื้อ มีห้องปลอดเชื้อนะครับวันละหมื่นเดือนละสาม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาด้วยนะครับก็เลยกลับมาเพื่อที่จะมาเข้าร่วมงานนี้พอดีจริงๆก็ตั้งใจ
ทอดผ้าป่าหาไฟ เดี๋ยวนี้มันมีไฟนี่แล้วนะครับโซลาร์เซลล์ท่านสม อย่างสต็อกไฟฟ้าสาธารณะไม่มีอ่ะนะครับสมก็ไม่บริจาคผมว่าที่วันๆเดินมองหน้าต่างแล้วก็มีคนหยอดยาเมื่อเมื่อคราวที่แล้วไปไปกับท่านสมสมบรรจง
ในในในการดำเนินการอ้อมเพื่อจะเอาน้ำไปลงในฝั่งของของคลองนกยางของคลองธรรมชาติเพื่อไหลลงสู่ทะเลเป็นต้นก็ดำเนินการอยู่นะครับก็ก็ตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาที่ทางเราเองได้รับการร้องเรียนมามากเลยก็คือเรื่องการขุดเจาะถนนนะครับการขุดเจาะถนนก็เกิดจาก การแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของปัญหาของผู้รับจ้างส่วนหนึ่งที่บางทีอาจจะไม่มีความพร้อมผิดสัญญาตอนนี้ก็ปรับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ตรงนี้เราก็น้อมรับแล้วก็จะดำเนินการให้กำชับให้ดำเนินการให้ให้รวดเร็วขึ้นแต่ก็ติดข้อกฎหมายตรงตรงที่ว่าครับว่าว่าเมื่อเมื่อเราจ้างผู้รับจ้างไปแล้วก็ดำเนินการไปถ้าเขาไม่สามารถดำเนินการได้เขาก็ยอมให้ปรับเงินเป็นต้นนะครับแล้วเสร็จถ้าแล้วเสร็จจะจะสามารถดักน้ำจากบนเขาที่มาหนองปลือได้จำนวนมากตรงนี้ต้องรอเวลาหน่อยนะครับเพราะว่า เพราะว่า
หนักมากเลยน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกต่อไปจะวิ่งมาหาท่านทั้งหมด นะครับในพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญ นะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก ประเทศไทยที่ไม่เป็นโควิด ส่วนหนึ่งคือออกเชิญออกห้ามเข้าไปตรวจมาให้เรียบร้อยแล้วกลับบ้านไปเลยนะครับแต่ตอนนี้มันมันเริ่มเป็นเป็นโรคพื้นถิ่นแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ชุมชนเราเดี๋ยวพอมีการเลือกตั้งอย่างที่สำนักพัฒน์บอกนะครับสี่ข้อนี้ท่านต้องทำ เพราะประธานเป็น
พี่เด็กเข้ามาเลยครับพี่ เดี๋ยวเรามีกล้องใหญ่กล้องรวมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับ มาเล่าถึงสถานการณ์ยาเสพติดและการวิธีการป้องกันของท่านนะครับ ขออนุญาตนำเรียน